ဟာခဏပေါ်ဖလန်တဲ့
No, what am I?
เดี๋ยวไปให้ก็ขาได้ให้มัน อ่า ไปให้คือเอาบ่ เดี๋ยวบ่ว่า มว่าเกลียว หืม อืม อืมก็มาตะปู ตะปูเลยก็คือเอาบ่มา อืม ลักยา เคยโตเจเนาะ มาลอกลอ อ่า กว่าบ่ อืม กว่าปลา นี่ แล้วก็จะได้ ทีย อืม เคนี่บ่ อี ขีเพล ลูกกูเพล ทียนี่ นี่โอลุ่นตัว เฮดซองซองสิบ นี่ทีย คนนี้ว่าอะไรล่ะ ก็มาช่วยตะคีเพลนะนี่เพลยังอี อืม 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 ทียบ่นี่ โอ้ลุ่นนี่ ปะ จอยอีหวานฮะไป เล่เล่เล่ แล้วต้องเล่นนี่ โอ้ เป็นอะไรบ้าแล้วล่ะ แต่ ปหาได้เลอะ กลอล็อกคีดิมา หืม เฮ้ยได้จะหรอ อ๋อ ได้เลย เบาไหว ปะ คือก็เบาะตัวนี้ไง อันนี้เก็บหน่อตามฤดูกาลนะครับ ตลอดเลยก็เด็กขี้เยอะหรอ แต่ไม่เวปูเก็บหัวปูหัวปู นะหัว ก็ โอ้ย โห ปรกาเฮมาคลอหามานะ เฮ้ย เฮ้ยได้โผล่ไปเลย เขาทำลวด กัน ฮะ โอ้โห ได้ จียร์เรื่อยๆมั้ย กรอบอ่ะ มาเธอแล้วเดือนธันวาเนี่ย โอ้นะบอกว่าเกลียวออกมาเดี๋ยว ไปไปเจนะ แค่นี้บักสาว ก็ได้เสียเบี้ย เฮ้ยเดือก่อนเลย อืม ก็ มาได้ก็เปิดไปด้วย ก็เสียเฮแล้วนะ อืม สาลีสาลี อันนี้วิถีชีวิต
ว่าสื่อว่าสื่อมา
อืมบ่ว่าสื่อ ว่าสื่อฝ่ายทหารเนาะ หน่อไม้ทหารไม่ป่ะเนาะ รู้เนี่ยมันเติมตะปูเสียป่ะ ไอ้บอกว่าเกละ เกละคือไม่หมานอะ
ว่าสื่อว่าสื่อ
เคยได้ที่ชา
ว่าสื่อนั่นน่ะ
เพื่อก็เปิดหล่อมาเลย ก็เปิดหล่อมาเลยนะก้อย
ว่ากันนั่นนั่นนั่นนะ
ที่ชา
เดี๋ยวมองก็แล้วนะว่าสักอะไร ว่ากันร้อนนอน
หล่อโน
อ่า
อืม นี่ตะก็เปิดเนาะ
อืม
ไปบาลาด้วยเนาะ
นั่นเนี่ย
โอเค